คือว่าถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่มันเข้ามาแทรกตรงนี้ เราจะจะทราบทันทีเลยว่า check engine ขึ้น ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบตรงนั้นใช่ไหมครับ
กลับกลับ
อันนี้ในส่วนดีของระบบหัวฉีด
ระบบหัวฉีดเนี่ยการฉีดเชื้อเพลิงเข้าน้ำมันเนี่ย เป็นคำถามคุณนรินทร์เป็นคำถามที่ดีอันหนึ่งคือว่าจริงๆถามว่าแล้วระบบหัวฉีดของแก๊สเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในรถยนต์มันอยู่อย่างไร
ครับ
โดยข้อเท็จจริงเนี่ยก๊าซ ที่เพิ่มเติมเข้าไปในรถหัวฉีดที่ใส่เข้าไปในรถยนต์เนี่ยเราจะมีหัวฉีดเดิมน้ำมันอยู่แล้ว
ครับผม
เราใส่หัวฉีดแก๊สเพิ่มเข้าไป
ครับ
แต่การเพิ่มหัวฉีดแก๊สเข้าไปเนี่ยถามว่าแล้วหัวฉีดแก๊สมันจะ ไปฉีดตามความต้องการซึ่งกล่องน้ำมันควบคุมอยู่ได้อย่างไร
อือฮึ
จริงๆแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยไอ้ระบบแก๊สที่เข้าไปฉีดในเครื่องยนต์เนี่ย เราจะไปตัดสัญญาณเอาสัญญาณหัวฉีดน้ำมันเนี่ยมาให้กล่องแก๊สดูเพราะฉะนั้นกล่องแก๊สก็จะเห็นว่าการฉีดของน้ำมันเนี่ยฉีดอยู่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ในรถยนต์คันเดิมที่ใช้กล่องควบคุมโดยน้ำมันควบคุมอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะสอดคล้องกับปริมาณแก๊สที่ใช้เพราะระบบแก๊สจะเดินตามน้ำมัน
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราจะเห็นว่า ระบบแก๊สรถยนต์เนี่ยโดยปกติเราต้องใช้สองระบบความหมายก็คือว่าเราต้องเดินน้ำมันก่อน
ครับ
แล้วถึงจะมาเดินแก๊สได้เพราะฉะนั้น
อือฮึ
มันก็มีเงื่อนไขในการเดินแก๊สที่จะจ่ายให้กับเครื่องยนต์ในเรื่องของ ความปลอดภัยอย่างเช่น เขาต้องเอารอบมาดู
ครับ
คือเครื่องยนต์หมุนเท่านั้นถึงจะจ่ายแก๊ส
ครับ
อันนี้ระบบความปลอดภัยที่ตาม ไอ โซ กำหนด
ครับ
อันทั่วโลกที่เราเขาใช้กันแก๊สก็คือถ้ารอบเครื่องยนต์ไม่หมุนแก๊สจะไม่จ่าย
อือฮึ
อันที่หนึ่งอันที่สองแก๊สโดยเฉพาะแอดแก๊ส lpg เนี่ยจะต้องต้ม
ครับผม
ต้มเพราะฉะนั้นต้มให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการถึงจะจ่ายเข้าเครื่องยนต์และไม่เกิดทำให้เครื่องยนต์เสียหาย
ครับ
อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขของอุณหภูมิมายุ่งด้วย
อือฮึ อือ
อันที่สามที่เกี่ยวข้องก็คือนอกจากเรื่องของ อาร์ พี เอ็ม คือรอบของเครื่องยนต์แล้วที่ต้องไปเอามาแล้ว
ครับ
ในเรื่องของอุณหภูมิแล้ว การกำหนดการจ่ายแก๊สที่มันเป็นเรื่องของ เอาสัญญาณมาใช้กับหัวฉีดเนี่ย
ครับ
มันจะไปเอาสัญญาณของน้ำมันมาดู แล้วก็ฉีดล้อกับน้ำมัน
อือฮึ อ๋อ ครับ
เดินตามเหมือนที่เราบอกว่าเป็นระบบที่เดินตามน้ำมันโดยสมบูรณ์เลย
ครับผมอันนี้ต้องใช้ตัวกล่อง
ครับ
อี ซี ยู ควบคุมต่างหากใช่ไหมครับแยกมาต่างหาก
ครับกล่อง เราจะมีกล่อง อี ซี ยู ควบคุมต่างหากอย่างอย่างอุปกรณ์ที่เรามาวางเราจะเห็นว่าอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ที่เพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยมันเป็น มันเป็นอุปกรณ์ส่วนเสริม
ครับ
ที่เราเรียกว่าอยู่ตอนหน้าของเครื่องยนต์
ครับผม
ที่มาโชว์นี่เราไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับการเก็บก๊าซก็คือถัง
อือฮึ
และส่วนท่อนำก๊าซที่มาจากถังเข้ามาสู่ด้านหน้า
ครับ
อุปกรณ์เหล่านี้จะติดในห้องเครื่องยนต์ทุกชิ้นนี่เราติดในห้องเครื่องยนต์
อือฮึ ครับ
ยกเว้นกล่องเรานิยมเข้ามาติดไว้ในตัวตัวรถ
ครับ เอาไว้ในตัวตัวห้องเครื่องเอ่อ
ห้องเครื่อง
ห้องห้องห้องโดยสารครับ
ห้องโดยสาร ห้องโดยสาร
ครับ
แล้วก็มีสวิตช์เล็กๆตัวหนึ่ง
ครับ
มีสวิตช์เป็นระบบก็ในรถยนต์เราจะไม่เห็นกล่องเราจะเห็นเฉพาะสวิตช์
ครับ
ติดอยู่ที่คอนโซล
ครับผม
ซึ่งสวิตช์แสดงระดับแล้วก็เปลี่ยนระบบในการเลือกระบบน้ำมันหรือก๊าซ
ครับผม ก็คือว่า ไอตัวกล่อง อี ซี ยู นี้จะควบคุมเฉพาะแก๊สโดยเฉพาะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วไอ้ตรงไอ้กล่อง อี ซี ยู ของที่ที่ติดมากับตัวรถเนี่ยก็ control น้ำมันของเขาเอง
ครับ
แยกส่วนกันทำงาน แต่ต้องมา
ครับครับ
match กันว่า การ จ่ายแก๊สกับน้ำมันนี้ต้องให้สัมพันธ์กันใช่ไหมครับ
ครับผม คือโดยโดยกล่องกล่องน้ำมันเนี่ยปกติเวลาเราซื้อรถมาหนึ่งคันเนี่ย อี ซี ยู ของน้ำมันเนี่ยมันสั่งการจ่ายเชื้อเพลิงโดยโดยประมวลผลจากเซ็นเซอร์ต่างๆในรถยนต์ในเครื่องยนต์
ครับ
แล้วมากำหนดการฉีด สังเกตไหมเวลาเราขับรถคุณนรินทร์ขับรถเนี่ย เราเพียงแตะคันเร่งเนี่ยทุกอย่างมันไปตามใจเราได้หมดเลยพอแตะคันเร่ง
ครับผม ครับ
มันก็เช็คว่าปริมาณอากาศเท่าไหร่ควรจะใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่เราขับรถขึ้นเนินขึ้นเขา
ครับ
เป็นยังไง เพราะฉะนั้นการจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยกล่องจะรับรู้แล้วก็สั่งจ่ายเชื้อเพลิงจุดเดียวคือจากกล่องมายังหัวฉีด
อ๋อครับ
ทีนี้พอเราเอาอุปกรณ์แก๊สเข้าไปใส่ในรถยนต์เนี่ยกล่องแก๊สเนี่ยจะไปต่อขนานเข้ากับกล่องน้ำมัน
ครับผม
กล่องแก๊สจะรับรู้สัญญาณของกล่องน้ำมัน โดยการไปเอาสัญญาณหัวฉีดมาใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราแตะคันเร่ง แล้วกล่อง อี ซี ยู น้ำมันรับรู้
ครับ
แล้วกำหนดการฉีดเป็น millisec ของหัวฉีดน้ำมันเนี่ย
ครับ
แต่หัวฉีดน้ำมันจะไม่ฉีด เพราะว่าเราใส่ load ให้หัวฉีดน้ำมันยกไม่ได้
ครับ
แล้วให้แก๊สเป็นคนฉีดแทน
ครับ
ฉะนั้นเวลาแก๊สฉีดไปมันก็ฉีดล้อกับน้ำมัน
ครับ
คือน้ำมันฉีดสมมติ let's say ว่าว่าถ้าพูดว่าน้ำมันฉีดสัก สี่ millisec
ครับผม
แก๊สอาจจะ สี่จุดห้า หรือ ห้า millisec
ครับ
เวลาเราจูนเราก็กำหนดการฉีดให้มันพอดีกับความต้องการของเครื่องยนต์
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หัวฉีดน้ำมันกระตุกขึ้นมา สี่ millisec แก๊สก็สั่งฉีด ห้า millisec แล้วฉีดแม่นยำตรงที่ว่าที่เขาเรียกว่าฉีดเป็นฉีดเป็น sequential หรือฉีดเป็นลำดับการจุดระเบิดของของเครื่องยนต์นั้นๆ อย่างเช่นการฉีดในเครื่องยนต์ สี่ สูบอาจจะฉีด หนึ่ง สาม สี่ สอง
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นแก๊สก็จะเดิน หนึ่ง สาม สี่ สอง ตามน้ำมัน
ครับ
ครับ